Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอาหลวงพ่อไปล่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน ฉายาของเหรียญรุ่นนี้ก็คือเสื้อเกราะฝั่งธนนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านอยู่ยงคงกระพันมหาอุดเป็นอย่างยิ่งนะครับ จนได้ฉายาว่าเป็นเสื้อเกราะฝั่งธนนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงรุ่นแรกนะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผม อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการสะสมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ให้ผมฟังก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงนะครับ ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ พี่น้องครับ อย่างที่พูดว่าจะเอาเหรียญหลวงพ่อไปล่มาให้ท่านได้ชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ หลวงพ่อไปล่สร้างในการหาทุนในการที่จะสร้างแท้งน้ำที่กักเก็บน้ำเขาเรียกว่าแท้งปูนแท้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยหาทุนหาเงินมาช่วยสร้างนะครับ ก็เลยสร้างพระรุ่นนี้มาไว้สมนาคุณสำหรับผู้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพ.ศ. 2478 นะฮะ 2478 มีสร้างออกมาพร้อมกันเนี่ยรู้สึกว่า 3 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือเป็นเหรียญซุ้มประตู หรือบางคนก็เรียกว่าเหรียญจอบนะ เราเรียกว่าเหรียญจอบจะดีกว่านะ เหรียญจอบใหญ่ก็คือเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญที่สองที่สร้างมาพร้อมกันก็คือมีลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ เหรียญที่สามก็มีลักษณะเป็นเสมานะ เป็นเสมานะครับ รูปเสมา วันนี้ผมจะเอามาให้ท่านได้ชมเหรียญลักษณะเป็นเหรียญจอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้ อันนี้ผมใส่กรอบรักษาสภาพไว้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะ จะให้ดูด้านในว่าจะรายละเอียดของเหรียญจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออันนี้นิดนึง หูนี่หล่อไม่ติดนะครับ หูนี่หล่อไม่ติดจะมีรอยขาดอยู่เนี่ย หล่อไม่ติดนะครับ ลักษณะแบบเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับเป็นการหล่อจากโรงงานนะครับ คือเขาจะหล่อสองที่ก็คือหล่อแบบชาวบ้านที่วัดก็คือเหรียญนี้ นะ หล่อแบบชาวบ้านที่วัดนี่จะมีหลากหลายกระแสเนื้อนะครับโดยรวมแล้วเราเรียกว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดกลับดำแดง แก่เงิน มีหมดนะครับอันนี้หล่อแบบชาวบ้านนะครับอันนี้หล่อแบบโรงงานนะครับ หล่อแบบโรงงานเพราะฉะนั้น การหล่อเนี่ยถ้าหล่อแบบโรงงานจะเป็นเนื้อทองเป็นเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองอันนี้ หล่อ เขาเรียกว่า หล่อแบบชาวบ้านที่วัดนะครับหล่อแบบชาวบ้านที่วัด เนื้อจะเป็นแก่สำริดแก่เงินมั่งกลับดำมั่งมีทองเหลือง บ้างแต่ว่ามันจะเป็นทองเหลืองแก่ดำนะฮะออกดำๆเป็นเงินในลักษณะอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดู เหรียญนี้ก่อนนะฮะเหรียญนี้ วิธีการที่เราจะสังเกตนะครับ ที่เราจะสังเกตของเหรียญรุ่นนี้ก็คือลักษณะพิมพ์ทรงก่อนอันดับแรกนะครับ เขาไม่หนามากนะครับ ไม่หนามาก เป็นเหรียญบางๆนะเป็นเหรียญบางๆเป็นการหล่อแบบโบราณ มีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับสองแผ่นนะครับแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังสองแผ่นเขาจะมาประกบกัน จะปรากฏ รอยตะเข็บของการประกบเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แผ่นหน้าแผ่นหน้าก็คือเนี่ยแม่พิมพ์ทางด้านหน้านะครับแผ่นหลังเนี่ยนะครับมาประกบกันในลักษณะแบบนี้ เนี่ยทางนี้เหมือนกันเห็นไหมครับเราจะเห็นรอยประกบ แต่บางองค์นี้ก็ถูกตะไบเก็บรายละเอียดออกไปแทบจะมองไม่เห็นก็มีนะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้เนื้อหาจะต้องเป็นการหล่อแบบโบราณนะครับก็มีพวก เม็ดเดือดเม็ดเกินอะไรพวกนี้มันจะขึ้นอยู่ทั่วมันจะขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับเม็ดแบบนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่ทั่วไปขึ้นตรงนู้นตรงนี้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นตำหนิตำเหนืออะไรประเภทนี้ถ้าเกิดว่าเม็ดพวกนี้มันไปเกิดขึ้นแทนเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นนะ เรามาสังเกตลักษณะกันแล้วกันนะเรามาสังเกตลักษณะของเหรียญนะครับ โดยรวมนะโดยรวม เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ถูกใช้มาบ้างนะเป็นเหรียญที่มีหูในตัวเนี่ย แบบหูปลิงแบบนี้นะครับหูปากปลิงแบบนี้นะ นี่ลักษณะ เป็น องค์พระเนี่ย จะค่อนข้างสูงนะฮะองค์พระค่อนข้างสูงชัดนะครับชัดสูงอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาหลวงพ่อมีลักษณะอย่างนี้แล้วเอกลักษณ์พิเศษของเขาเนี่ยมันเป็นในพิมพ์ก็คือเอกลักษณ์เนี่ยมันมีในพิมพ์เลยก็คือ มันจะมีเม็ดเกินอยู่ใต้ศอกอยู่ในซอกแขน แต่อย่างที่บอกพวกนี้อาจจะฝ่อได้นะครับอาจจะฝ่อได้ก็สำหรับเหรียญหล่อนะมันเอาเป็นจุดตายอะไรไม่ได้แต่เราดูลักษณะได้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีเราก็ดูลักษณะตรงอื่นไปนะครับ นะนี่เม็ด ตรงจุดนี้ในซอกแขนนะฮะหน้าตาหลวงพ่อเป็นอย่างไรจำไว้นะครับ แล้วก็มีเนื้อเกินเขาเรียกว่าคางคล้ายๆกับคางทูมบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นเนี่ยมีเส้นในลักษณะแบบนี้ก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ในพิมพ์นั่นเองนะครับ อย่าพูดเรื่องตำหนิเลยมันเป็นเอกลักษณ์ในพิมพ์นะครับแต่ถ้ามีเนื้อเกินเนื้อเดือดเข้า มาแทนนะสิ่งเหล่านี้อาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับนี่มีจุดหนึ่งอยู่ตรงบริเวณศีรษะหลวงพ่อนี่นะครับ เนี่ยเราจะเห็นเม็ดเดือดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับมันเกิดตรงไหนก็ได้เนี่ยมันเกิดตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้เอกลักษณ์ของเขามีรอยตัดขาดบริเวณนี้นะฮะมีเม็ดนี้เม็ดนี้มันเป็นเรื่องลักษณะที่เราจะใช้สังเกตเท่านั้นเองนะครับ นะแต่เราสังเกตลักษณะความเก่าของเนื้อลักษณะพิมพ์ทรงมันถูกต้องไหมนะครับ ก็มีรอยตัดบริเวณนี้มีรอยตัดบริเวณนี้นะครับ จุดบริเวณนี้จุดบริเวณนี้ มีตุ่มบริเวณนี้อะไรประเภทนี้นะ ท่านก็ดูลักษณะเอาก็แล้วกันนะครับ ลักษณะนี้เป็นลักษณะเนื้อทองเหลืองเก่าพิมพ์ทรงถูกต้องกรรมวิธีถูกต้องทั้งหมดนะครับเนี่ยกรรมวิธีถูกต้องทั้งหมด มาดูทางด้านหลังนี้นะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นธรรมชาติของพระหล่อเลยอย่างเช่น รอยเม็ดกรวดเม็ดทรายที่มันหลุดลงไปมันจะเป็นหลุมเป็นตามดในลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นลักษณะเนี่ยเป็นตามด ในลักษณะแบบนี้นะสิ่งที่เราจะสังเกตทางด้านหลังก็คือ ตัวคำว่าที่ระลึก248 2478เนี่ยนะครับ ตรงสระอีเนี่ยมันจะมีเส้นลางๆเนี่ยนะฮะอันนี้มันก็เป็นในลักษณะตายตัวนะครับ ระลึกเนี่ยรอเรือเหมือนจะเหมือนสระโอนะครับแต่ว่าสระอะเนี่ยไอตัวคำว่าสระอะเนี่ยตัวล่างมันจะใหญ่กว่าตัวบนเห็นไหมครับ คำว่าตัวลึ นะคำว่าตัวลึกับตัวกอไก่เนี่ยระลึกเนี่ยนะครับกอไก่จะอยู่สูงกว่าตัวลึนะองค์ไหนชัดๆปากเนี่ยจะเหมือนปากนกเลยบริเวณนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะในพิมพ์ นะลักษณะในพิมพ์ที่เราจะสังเกตนะครับ 2478 ก็มีลักษณะเป็นพิเศษก็คือเลข7ของเขาเนี่ยเขาจะมี เส้นขีดเชื่อมต่อกับหางอย่างนี้เลยนะทุกองค์นะครับเส้นขีดตรงนี้เชื่อมต่อเลข8เนี่ยหัวเลข8เนี่ยมันจะมีรอยแตกคู่นะครับบนหัวเลข8ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะ ที่เราจะใช้สังเกตแล้วก็บริเวณนี้มันเป็นบริเวณช่อ ผ้าชุดนี้หล่อแบบเป็นช่อนะครับเขาจะมาตัดช่อบริเวณนี้บางทีก็จะเห็นชัดเลยนะครับบางทีมีเนื้อเกินตรงช่อบริเวณนี้เห็นไหมครับ บริเวณนี้แล้วเขาตะไบออกไปนะฮะตะไบออกไป นี่ในลักษณะแบบนี้นะครับพระองค์นี้ผมห้อยคออยู่นะ องค์นี้ผมห้อยคออยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามธรรมชาติชัดเจนมากนะครับพระองค์นี้ผมได้มาจากตระกูล ข้าบดีนะฮะที่ตาคลีนะเนี่ยท่านนี้แสวงหา ท่านเป็น ศิษย์ร่วมสำนักกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ ท่านเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับเสด็จกรมหลวงนะ นี่นะครับ ท่านชอบในเรื่องพวกนี้มากเลยนะครับตรงไหนมีเกจิดังๆนี้ท่านก็จะไปทำบุญเยอะนะเอามาทีละ20-30 องค์ในลักษณะแบบนั้นเลยทำบุญนะครับ แล้วก็ใช้ทุกเหรียญนะใช้ทุกเหรียญ โดยเฉพาะเหรียญหลวงปู่ศุขเนี่ยจะถูกใช้สึกจนบางทุกเหรียญเลยนะครับนี่เราดูลักษณะธรรมชาติ เดี๋ยวผมส่องให้ดู ลักษณะเห็นไหมครับดินขี้เบ้าเนี่ยมีหมดเลยนะครับ รอยตามดรอยพวกกรวดพวก อะไรพวกนี้รอยที่มันหลุดออกไปเนี่ยมีหมดนะครับเห็นไหมครับ นี่ เนี่ยธรรมชาติชัดเจนเหรียญหล่อโบราณเป็นแบบนี้นะครับเหรียญหล่อโบราณ อันนี้คือเนี่ยมาดูลักษณะ เนี่ยเห็นไหมครับแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังที่เขาประกบกันในหุ่นเทียนเห็นไหมครับ เนี่ยชัดเลยนะครับนี่คือธรรมชาติ ของเหรียญหล่อเก่าโบราณเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อทองเขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองนั่นเองนะฮะหล่อจากโรงงานอันนี้หล่อไม่ติดนะครับอันนี้หล่อไม่ติดเป็นจากหุ่นเทียนนะ เป็นจากหุ่นเทียนนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูหล่อแบบในวัดหล่อแบบชาวบ้านมั่งนะครับ เพราะฉะนั้นหล่อแบบชาวบ้านเนี่ยมันจะเป็นโลหะสามัคคีโลหะสามัคคีก็คือชาวบ้านรู้ว่าวัดมีการหล่อพระหล่ออะไรพวกนี้ชาวบ้านมีทองมีกำไลสมัยก่อนเนี่ยเด็กเด็กเขาจะมีกำไลข้อเท้ากำไลข้อมือตุ้มหู ตุ้มหูเก่าๆที่เป็นเงินเป็นนาคเป็นทอง นะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาหล่อรวมเอามาหล่อรวมหลอมรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นบางองค์เนี่ยจะมี ทองคำเล็กๆเล็กๆจุด2จุดอยู่ในองค์พระนี่จะเห็นบางทีเป็นเงินแก่เงินแก่ทองแดงแก่ ทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเรียกว่าเนื้อสำริดนะครับเราเรียกว่าเนื้อสำริด ลักษณะที่หล่อแบบบ้านเนี่ยหล่อแบบบ้านเนี่ยมันจะเป็นโลหะหลากหลายโลหะนะจากโรงงานมันจะเป็นโลหะอย่างเดียวก็คือทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองเป็นทองผสมทองเหลืองอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ของชาวบ้านเนี่ยมันเป็นทองผสมหลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะพิจารณาง่ายอันเนี้ยเขาหักหูมาตั้งแต่เดิมก็คือการเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมไว้เขาเลี่ยมเงินไว้ก็คือเลี่ยมเงินไว้แบบนี้นะครับเขาหักหูและเลี่ยมเงินแบบนี้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเนื้อสำริดเนี่ยเป็นเนื้อสำริดหักหูและเลี่ยมแบบนี้อันนี้ผมแกะอันนี้แกะออกมานะครับ อันนี้แกะกรอบเงินออกมานะครับ ลักษณะที่เราจะดูก็คือดูพิมพ์ดูทรงดูลักษณะ ที่ ชี้บอกไว้แล้ว ในตอนต้นนะครับชี้บอกไว้แล้วว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไรก็เหมือนกับคนเรามีไฝ มีไฝมีตำหนิที่นู่นที่นี่อะไรประเภทนี้นะครับ คนเรามันจะมีเอกลักษณ์นะ จะมีเอกลักษณ์มีไฝมีอะไรเราจะสังเกตว่าคนนี้มีลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับไอ้ลักษณะแบบนี้มันจะมีปรากฏ มันจะมีปรากฏอยู่นะครับ ดูลักษณะตุ่มนี้ตุ่มนี้เดี๋ยวให้ดูคู่กันเลยดีกว่านะครับดูคู่จากของโรงงานเลยนะ เนี่ยของโรงงานกับของ ทางวัดเนี่ย องค์เขาจะพอๆกันนะองค์จะพอๆกันเลย เนี่ยก็จะมีตุ่มใต้แขนกับตุ่มซอกแขนตุ่มใต้แขนกับตุ่มซอกแขนเห็นไหมครับเส้นวิ่งคู่กับเส้นด้านในเนี่ยนะครับเนี่ยคู่เส้นด้านในนี่มีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วไอ้เส้นเนี่ยเขาจะหลบเข่าเขาจะหลบเข่านิดนึงจะหลบเข่านิดนึงนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วตรงหูเนี่ยตรงคอนี่ก็จะพอกหน่อยหนึ่งเนี่ยจะพอกมีเนื้อเกินพอกมาหน่อยหนึ่งนะครับ บริเวณนี้จะมีตุ่มนิดนึงตุ่มนิดนึงเป็นเอกลักษณ์เหมือนคน มีไฝนั่นแหละมีขี้แมงวันนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นนะเราจะสังเกตนะครับ ตรงบริเวณนี้มีการจิกขาดบริเวณนี้มีการจิกขาดนะฮะตรงนี้ก็จะมีอยู่2เม็ดเนี่ยมีอยู่2เม็ดอย่างที่ว่า นะครับมีการตัดขาดบริเวณนี้ เนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือลักษณะที่ เราจะใช้สังเกตนะครับ แล้วเหรียญไม่หนานะครับเหรียญไม่หนาเนี่ยเราจะเห็นว่าเหรียญนี่ไม่หนานะครับนี่ไม่หนาเห็นไหมครับ ไม่หนาบางๆเลยนะครับบางๆนี่รอยตะไบนะครับ รอยตะไบแล้วก็มีการประกบมีรอยบล็อกประกบนี่นะครับรอยที่เขาตะไบออกไปนี่นะครับนะรอยที่เขาตะไบออกไป นี่นะครับเหรียญจะไม่หนาเทอะทะนะไม่ใช่หนาเทอะทะนะครับนี่เหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับรอยตะไบเห็นไหมครับ นี่เนื้อคนละเนื้อนะครับเนื้อคนละเนื้อ แต่ดูง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญหลวงพ่อไปเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะเป็นเหรียญที่ดูง่าย นี่เห็นไหมครับ มาดูเนื้อใกล้ๆอย่างนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยดูหน้าตานะครับ นี่ ลักษณะตุ่มอยู่บนศีรษะหลวงพ่อลักษณะคอลักษณะหน้าที่ถูกใช้ศึกนะครับ นี่ลักษณะตุ่มในแขน ลักษณะ เส้น และลักษณะเส้นที่มันหลบหัวเข่านิดนึงนะครับ อันนี้วางไว้ในพาน พอวางไว้ในพานนี้ฝุ่นก็จะจับหนานะครับ เม็ดเดือดเนี่ยมันขึ้นได้ทุกจุดนะครับ มันขึ้นได้ทุกจุดเนี่ยบริเวณ ตรงแขนเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ นี่ ทางด้านหน้าเนี่ยมันจะแก่เงินนะเป็นสำริดแก่เงินแต่พอมาทางด้านหลังเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อทองผสมนะเป็นสำริดแก่ทองผสมนะครับแต่พวกหนังสือพวกอะไรพวกนี้ลบไปหมด นะลบไปหมด นี่เห็นไหมครับ มันจะมีดินขี้เบ้ามันจะมี เนี่ยดูเนี่ยคราบใครความเก่าอะไรในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือรอยตะเข็บ นะที่เขา รอยประกบนะครับ เนี่ย ลักษณะเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะหายากนะครับหายากถึงจะเป็นสภาพใช้ก็หายากนะเนื้อสำริดที่หล่อจากวัดหรือหล่อแบบบ้านๆนี่แหละครับเนี่ยหายากนะครับ เป็นเหรียญที่หายากกว่าเหรียญหลวงพ่อเงินหลายเท่าตัวนะหลวงพ่อเงิน100 องค์ จะเจอเหรียญหลวงพ่อไปสัก1 องค์ก็ยังยากนะครับยังยาก อันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงถ้าผมไม่ได้เจอในบ้านคหบดีตระกูลเก่าแก่และเป็นตระกูลผู้ดีเก่านะครับ เป็นตระกูลผู้มีวาสนาเนี่ยผมก็คงไม่ได้หรอกนะฮะก็คงไม่มีโอกาสได้หรอกอันนี้ท่าน เมตตาผมมานะครับ นี่ ก็ได้มา หลายองค์เลยนะครับเพราะว่าท่านเก็บไว้ เนี่ย ก็เอามาให้ท่านได้ชมทั้งโรงงานและก็เอามาให้ชมทั้งหล่อที่วัดหล่อแบบบ้านๆนี่ทั้งสององค์เนี่ยถือว่า เป็นพระที่ดูง่ายทั้งคู่นะครับ เนี่ยหน้าตาลักษณะนะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ถือว่าเป็นการรีวิวสั้นๆให้พี่น้องได้ชมเหรียญหล่อโบราณหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญหล่อนะครับ ปัจจุบันนี้เหรียญหล่อ หลวงพ่อไปล่เนี่ยราคาจะแซง ไล่ราคาจะแซงพระหลวงพ่อเงินแล้วนะครับนะ จะแซงแล้วนะเรียกว่าสวยๆเนี่ยพวกเซียนพวกอะไรเนี่ยเขาก็เล่นกันแพงนะแต่ว่าเราแบบบ้านๆนี่แหละ <laughs> แบบบ้านๆ หาบ้านๆนะครับนี่หาบ้านๆแบบนี้กล่าวมาให้ท่านได้ชมนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร 0863529656 นะท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็เอามารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมประมาณนี้นะครับพบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.